เห็นไหมเจ็บไหม ไหมคะ เจ็บไหมคะ เดี๋ยวใส่รองเท้าให้ดีๆก่อน โอ้ย หลุดดีแค่ นี่ไงขึ้น ฮึบ จับไปดีก่อนนะ วางวางให้เท่าๆตัวไป ฮึบ โอเค เดี๋ยวเข้ามาอีกหน่อยนึง โอเค ดีๆนะ เอ๋
ว่าจับกัน
ฮะ ไม่ให้จับเหรอคะ นั่งดีๆนะ เก่งครับพี่น้องคุณนะ เห็นนี่ตัวนี้ คุณนะของเจ้าเบิ้งหน่อยคุณนะ มาเอ้ยแกล้งเองก็เป็นว้าย เห็นนะ เก่งมาก เก่งมากค่ะ หาหมกตั้งกล้องถอยกันเด้อ เออ มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ จับดีนะคะ จับดีนะคะถ้าใครอยากลงบอกยายนะ อย่ากระโดดลงเองนะต้องบอกยายนะ ยาย ดีนะ ดีนะคะยายจ๋าเอาลงหน่อยเออจับดีนะ พี่พลอยก็เก่งมาก น้องเพชรก็เก่งมาก อ่ะหนูชื่อ พูดตามยาย หนูชื่อ เด็กหญิง เพชรปุริสาย ไปหนูเอาพอดีพอดีเห็นไหมพี่พลอยก็ทำเขาทำเบาๆเนี่ย ถ้าหล่นลงไปเจ็บนะ เจ็บแล้วได้ไปหาหมอนะ เนี่ยคุณหมอเย็บเจ็บเลยเป็นแผลหน่อย โอเคไหมคะ จ้า พี่พลอยโอเคไหมคะ พี่พลอยโอเคไหมคะ พลอยโอเคไหมคะ เนี่ยเดี๋ยวตาเดี๋ยวให้ตาทำให้ หนูชื่อเด็กหญิง พลอยปุริสายค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเพชรปุริสายค่ะลูกแม่พ่ออะไรคะ พ่อบอยสิริชัย ฮะ หลานยายอะไร หลานยายแตน หลานย่าอะไร หลานย่าแตน หลานน้าอะไร น้าอาร์ต หลานลุงอะไร ลุงวิทย์ค่ะ ร้อนหรือยัง ร้อนหรือยังคะ ร้อนแล้วยายพากลับไหม
ไม่กลับ
กลับไหมคะ
ไม่กลับ
ไม่กลับค่ะนะ ไม่กลับแล้วจะไปไหนต่อลูก
ไม่กลับไม่
ขี่รถ ขี่รถต่อไหม
ไม่
อ๋อ ขี่รถต่อก็ดีนะ ดอกแคเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ดอกแค ที่ไอบอกแค ดอกแค ที่ไอบอกแค สบายไหมคะ ค่ะอาร้องเพลงชาติไทยกันนะ ร้องดังๆด้วย ประเทศไทย รวมเลือดเนื้อ ชาติเชื้อ
ไทย
แน่ เป็นภาชา
ไทย
รัฐ ลงเหรอคะ จะลงแล้วเหรอคะ ลงยัง
ไม่ดู
ลงไหม
ไม่ดู
ลงไหมลูก
ไม่ดู
ไม่ลงไม่ลงแล้วทำท่าเหมือนจะลงนะ อืมยายบอกว่า
ระวัง
เอาลงไหมลงไหมพี่พลอย ลงไหมคะ อุ๊บโอ้ยกระโดดเลย เจ็บไหม ไปยายพาขี่รถกัน ขี่รถนู่นไปนู่นเนาะ ไป ไปนู่นนี่นี่นี่ลูกหนู นี่มาขี่รถ ดอกไม้พี่น้องคุณนะ สีเหลืองสวยมาก สวยมาก มาเลยขึ้นรถเลย ขึ้นรถเลยค่ะ ขอบคุณค่ะอาจจะมันขี่ข้างหน้าได้ไงเนี่ย อ๋อไม่แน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 ่พี่น้องเพชร ยายยังไม่ได้บอกเลย ไหนพี่พลอยนั่งตรงไหนพี่พลอยนั่งตรงนั้นนะจับไปดีนะลูกนะอ๋อเราปิดไลฟ์กันดีกว่าไหม ปิดไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวจะขับรถแล้ว มันจะเป็นอันตรายนะคะ
บ๊ายบาย
อืมบาย
ขับบอล
เออบายบายกลับก่อนดู เอาสวัสดีค่ะ อาหนูสวัสดีค่ะก่อน ค่ะนี่ไง ค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบายพาน้องกลับก่อน